ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนไทรงามเฉลิมพระเกียรติ อัตลักษณ์โรงเรียนคือพอเพียงใฝ่รู้สู้งานและเอกลักษณ์ของโรงเรียนคือสถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนนำโดยผู้บริหารคือท่านชวานสุดเวียง ผู้อำนวยการโรงเรียนนนตวิทย์รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนไทรงามเฉลิมพระเกียรติ มีบุคลากรรวมทั้งสิ้น ห้า ท่าน และมีนักเรียนทั้งหมด สิบเก้า คน แบ่งเป็นนักเรียนชาย สิบเอ็ด คน และนักเรียนหญิง แปด คน โรงเรียนเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงประถมศึกษาปีที่ หก จุดเน้น สิบเอ็ด ประเด็นตามนโยบายมีดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนได้จัดกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติอย่างครบถ้วน สอง โรงเรียนได้ส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองหลักสูตรต้านทุจริตและประชาธิปไตยอย่างต่อเนื่อง สาม โรงเรียนได้ปรับกิจกรรมการเรียนรู้ โดยนำเทคโนโลยีมาออกแบบและจัดกิจกรรมให้เหมาะสมกับนักเรียน สี่ โรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนทั้งลูกเสือเนตรนารีกีฬาและกิจกรรมแนะแนวตามความเหมาะสม ห้า โรงเรียนได้สรรหาทุนจากภายนอกเพื่อส่งเสริมนักเรียนที่ขาดแคลนยากจนเป็นพิเศษ หก โรงเรียนส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนผ่านกิจกรรมโดยเน้นกิจกรรมที่สอดคล้องกับเอกลักษณ์สถานศึกษาพอเพียง เจ็ด โรงเรียนส่งเสริมความเป็นเลิศบนพื้นฐานความแตกต่างของนักเรียนอย่างเหมาะสม แปด คณะครูได้มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนและสรรหาทุนเพื่อสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับนักเรียนยากจน เก้า คณะครูได้พัฒนาตนเองผ่านการอบรมปฏิบัติการเชิงวิชาการต่างๆอย่างครบถ้วน สิบ โรงเรียนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้และวัดผลบนพื้นฐานความแตกต่างของนักเรียน สิบเอ็ด โรงเรียนได้ผ่านการรับรองจากการประกันคุณภาพภายนอกรอบที่ ห้า และผ่านการตรวจสอบจากหน่วยตรวจสอบภายในและปปช.อย่างครบถ้วน